โอเค ก่อนที่จะแงะ Hone Optimization เรามารีวิวเว็บกันก่อนเลย ก็หน้าตาเว็บจะเป็นประมาณนี้ หน้าตาโปรแกรมก็ประมาณนี้นี่แหละ ส่วนต่อไปเป็น premium ก็ ใครที่อยากสนับสนุนเขาก็ไป ซื้อ premium ก็ premium จะมี Optimization ไม่จำกัด มี PC Clean Game Optimize มี Backup มี BIOS Setting มี Priority Support แล้วก็มี Pro Player Setting ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตา Hone Optimization ก่อนที่จะเป็นโปรแกรมเต็มๆ ก็คือผมไปเอา Open Source มาจาก GitHub หน้าตา tweak ก็ที่เขาทำ tweak ก็จะมีประมาณนี้เลยนี่ ตามที่ขึ้นมา Power Plan Host Speed High Priority Timer Reduction MSI Affinity Win 32 Memory Optimize Mouse Fix แล้วก็ NVIDIA Tweak HDCP Peption Profile Inspector NVIDIA Memory NVIDIA Tweak White Combining อะไรก็ว่าไป ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็เป็น Net Optimization เป็นแล้วก็ GPU CPU Optimization อะไรก็ว่าไป Reduce Audio Latency Disable Mitigation อะไรพวกนี้ก็ Mitigation นี่เคยทำไปแล้วนะในคลิป Windows 11 Basic Optimization ส่วนอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้า Advanced เดี๋ยวผมขอเข้าแป๊บหนึ่งนะ ก็ โอเค หลังจากเข้ามามี Tag Upload Non-Best Effort Auto Tuning DHCP Value Wi-Fi Congestion Provider พวกนี้ก็เป็นตั้งค่า Network Adapter Setting ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วใน YouTube เหมือนกัน อยู่ใน Playlist Advanced ส่วน Power Tweak เนี่ยก็จะเป็นพวก Disable C Storage หมายถึงว่า Disable Idle อะไรพวกนี้หมายถึงปิดระบบที่ คือไม่ให้ CPU มันอยู่นิ่งอะ่ะ คือแบบคุณเปิด Task Manager CPU ขึ้น 100%ตลอดเลย ส่วนอีกอันนึงจะเป็นNVIDIA Driver อันนี้ก็ตรงตัวเลย Driver ที่ดีที่สุดของ NVIDIA BCD Edit เคยทำไปแล้ว Disable USB Power Save อันนี้อยู่ใน Power Plan Setting นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว โปรแกรมหมดแค่นี้แหละ เอาจริงการซื้อ tweak อะไรพวกนี้ผมว่าไม่จำเป็นเลยเพราะช่องผมก็ทำไปแล้วของฟรี <laughs> ดีด้วย แถมเป็นของที่เขาใช้กันแบบมีราคา อยากสนับสนุน Hone premium ก็ไปซื้อไว้